สวัสดีครับวันนี้มีข่าวดีสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทุกคนทั่วประเทศ โดยล่าสุดทางศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด -19 หรือว่าสบส. ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานได้มีมตินะครับเคาะมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรคนจนนะครับโดยจะมีการเพิ่มวงเงินนะครับหรือว่าเติมเงินให้ทุกคนเลยนะครับเดือนละ500บาทเป็นเวลา3เดือนนะครับตุลาคม500บาท พฤศจิกายน500บาทและธันวาคม500บาทนะครับซึ่งวงเงินที่เพิ่มมานี้นะครับก็จะใช้สำหรับการซื้อของนะครับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคือปัจจุบันเนี่ยวงเงินซื้อของของบัตรคนจนนะครับเราก็จะได้วงเงินนะครับเดือนละ200และ300บาทตามเกณฑ์รายได้ของแต่ละท่านนะครับ ในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็ได้บวกไปอีกเดือนละ500บาทนะครับก็คือก็จะได้คนละ700ถึง800บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับทั้ง3เดือนเลยนะครับสรุปก็คือได้วงเงินซื้อของเพิ่มคนละ 1,500 บาทนะครับตุลาเป็นต้นไปครับเงินก็จะเข้ามาในบัตรนะครับท่านก็รูดซื้อของได้เลยนะครับอันนี้เป็นข่าวดีล่าสุดสำหรับท่านที่มีบัตรคนจนทั้ง14ล้านคนทั่วประเทศนะครับซึ่งข้อสรุปทั้งหมดนี้นะครับก็จะเร่งนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาและดำเนินการอนุมัตินะครับตามระเบียบตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งก็น่าจะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เลย ซึ่งปกติวงเงินที่เราใช้ซื้อของในแต่ละเดือนนะครับเงินก็จะเข้าในบัตรตั้งแต่วันที่1ของทุกเดือนเลยนะครับนอกจากนี้นะครับอีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับบัตรคนจนก็คือในเดือนกันยายน63นี้นะครับก็จะมี สิทธิที่อยู่ในบัตรคนจนหลายสิทธิที่จะหมดอายุลงนะครับหลักๆก็มี ค่าใช้น้ำฟรีเดือนละ100บาท ใช้ไฟฟรีเดือนละ230บาทนะครับเงินคืนภาษี 5% นะครับสำหรับไปรูดซื้อของที่เข้าร่วมโครงการนะครับเดือนละไม่เกิน500บาท รวมถึงเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเดือนละ50ถึง100บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับทั้ง4สิทธิพิเศษนี้นะครับก็จะสิ้นสุดจะหมดอายุลงในเดือนกันยายน63นี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลนั้นจะมีการต่ออายุมาตรการสิทธิพิเศษเหล่านี้เพิ่มเติมให้อีกหรือเปล่านะครับส่วนสิทธิหลักอื่นๆก็ยังคงใช้ได้ตามปกติต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับก็คือวงเงินซื้อสินค้านะครับซึ่งก็ได้เพิ่มอีกเดือนละ500บาทนะครับรวมถึงวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินนะครับรถบขส.นะครับก็ยังคงใช้ได้ต่อเนื่องเดือนละ500บาทรวมถึงส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ45บาทต่อรอบ3เดือนนะครับก็ยังคงใช้ได้ต่อเนื่องไปทุกเดือนนะครับก็จนกว่าที่จะมีการประกาศให้มีการลงทะเบียนบัตรคนจนชุดใหม่นะครับซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปี63นี้นะครับก็น่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของหลักเกณฑ์นะครับที่ใช้ในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรคนจนนะครับก็อาจจะดูรายได้ในภาพรวมของครัวเรือนนะครับเพื่อที่จะ สกัดคนจนตัวปลอมนะครับไม่ให้เข้ามาได้รับบัตรคนจนนะครับก็จะคัดให้เข้มข้นนะครับเหลือเฉพาะคนจนตัวจริงที่เดือดร้อนจริงๆเท่านั้นที่จะได้รับบัตรคนจนนะครับซึ่งก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการต่างๆด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ที่ได้รับบัตรคนจนนั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างตรงตัวตรงจุดแล้วก็ช่วยเหลือได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับซึ่งก็มีการเก็บข้อมูลการใช้จ่ายนะครับแล้วก็พฤติกรรมการใช้บัตรคนจนในช่วงที่ผ่านมาอย่างชัดเจนนะครับก็จะนำไปสู่การพัฒนาบัตรคนจนรุ่นใหม่ให้สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยคนจนได้อย่างตรงตัวแล้วก็ตรงจุดมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับ สวัสดีครับ